สวัสดีครับกลับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัววันนี้นะครับผมมีเมนูเรียกน้ำย่อยแบบที่ค่อนข้างอยู่ท้องด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถ ทาน ชีสนมแพะได้แล้วนะฮะ เมนูนี้เด็ดเลยนะครับ Tomato Tart กับ Warm Goat Cheese นะครับผมอันนี้ไม่ใช่เมนูโปรดผมแน่นอนแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกผมมีแผ่นพัฟเพสทรีนะครับอันนี้มันเป็นแบบแผ่นเล็กๆมาเลยนะฮะซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะฮะแต่ว่าไซส์นี้ถ้าอยากได้อย่างนี้ต้องไปที่ อภิมหา <laughs> ร้าน ห้างขายส่งนะครับเจ้าเดียวแห่งเมืองไทยของเรานะครับก็คงจะรู้ว่าห้างไหนนะผมคงพูดชื่อไม่ได้นะครับต่อมาอันนี้ตัวไฮไลท์ครับเป็น goat cheese หรือว่าชีสนมแพะนะฮะก็อย่างที่บอกครับผมกับเขาเราเข้ากันไม่ค่อยได้นะฮะเลิกกันไปนานแล้ว <laughs> นะฮะอันนี้ rocket ครับเป็น rocket เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟคู่กันไปนะฮะและนี้คือมะเขือเทศนะฮะหรือว่า tomato ผมเอาไปทำเป็นกึ่งกึ่งจะเป็นกงฟรีแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะฮะเอาไปอบมารอบนึงก่อนนะฮะเกลือพริกไทยและน้ำมันมะกอกแล้วก็ไปอบนะครับเรามาเริ่มประกอบกันเลยคุณผู้ชมง่ายมากครับเมนูนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกนะฮะเราก็ เตรียมเตาอบก่อนนะครับผมตั้งไว้ที่200องศานะครับผม warm เอาไว้ก่อนเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามาประกอบร่างเจ้าทาร์ตของเรากันนะฮะผมเอามะเขือเทศลงเลย นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ เราควรอบมาก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่า มะเขือเทศเนี่ยน้ำเขาเยอะนะครับนี่คือเราอบเอาน้ำออกแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแต่น้ำหวานๆของเขาแล้วนะครับเราก็เอามาเรียงลงมาเลยครับคุณผู้ชมครับ ให้มันได้ไซส์อย่างที่คุณผู้ชมต้องการลงตรงกลางที่ผมใช้ประมาณ5ชิ้นนะครับ แล้วก็ ผมเอา goat cheese วางไปเลยหรือคุณผู้ชมจะ ทีหลังก็ได้นะแต่ผมวางปุ๊ลงไปเลย นะครับเท่านี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ผมมีพวก สมุนไพรต่างๆจะโยนลงไปด้วย โอเคเข้าเตาอบครับเข้าไปที่ประมาณ12นาทีนะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อน โยนไปเลยเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเอา Tomato Tart ผมออกมาจากเตาอบแล้วนะครับทีนี้ ผมจะใช้ blender เป่าให้ชีสของผมละลายนะฮะและได้สีสวยๆด้วย นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกัน รุนแรง เป่าให้ได้สีคุณผู้ชม โอเค ประมาณหนึ่งผมก็ตัก กลิ่นนี้แหละครับ ที่ผมไม่ค่อยถูกนัก ฟึบมาให้ โอเคอันนี้เราลายไปด้วย balsamico reduction แล้วนะฮะ เราก็จะแต่งด้วย rocket ครับ baby rocket ชิมดูผู้ชมชิม นี่เราจะ แต่งแบบไร้ทิศทางนะครับ โอเค ก่อนจะเสิร์ฟเดี๋ยวนะฮะ เพื่อความสวยงามคุณผู้ชมผมจะทาด้วย น้ำมันมะกอกนี้หน่อย นี่ฮะเพิ่มความเงางามให้ดูน่าทานขึ้นเยอะเลยเห็นไหม โอเคเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ Tomato Tart กับ Warm Goat Cheese